การเตรียมพร้อมที่ดี เป็นสิ่งสำคัญของชีวิตมนุษย์ นะครับ การเตรียมพร้อมในที่นี้ เราเป็นทหารเนี่ยเราเข้าใจแล้วว่าความว่าเตรียมพร้อมมีหมายความว่าอะไร แต่วันนี้ที่เรากำลังจะเริ่มปฏิบัติกัน ก็คือเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตนะครับของพวกเรา
สวัสดีครับผมนายวิสิตสิงห์ชาญนะครับหรือชื่อเล่นทิสิทธิ์นะครับเป็นหัวหน้าทีมวิทยากรนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้เข้ามา ให้ความรู้ กำลังพลในค่าย RAMASUN นะครับวันนี้ก็จะมีวิทยากรหลากหลายวิชาชีพนะเข้ามาที่เช่นนะครับของผมก็เรื่องการจัดการพื้นที่การจัดการน้ำการจัดการเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็จะมีน้องอย่างคุณแจ็คก็จะมาเรื่องฝรั่ง เกงจูข้าวญี่ปุ่นแล้วก็หมูไส้เดือนนะครับอย่างน้องติ๋วนี่ก็จะเป็นเรื่องกล้วยนะครับกล้วยหอมกล้วยหอมทองนี่แหละครับอย่างน้องแพมก็จะเป็นเรื่องการแปรรูป ผลิตภัณฑ์การเกษตรเช่นการทำปลาส้มการทำไวน์น้องเบิ้มก็จะเป็นเรื่องการเลี้ยงแมลงวันเพื่อลดต้นทุนอาหารนะครับอย่างน้องโยก็จะเป็นการเรื่องแปรรูปอ้อย เป็นอ้อยคั้นน้ำมาทำเมนูหลากหลายให้ทางกำลังพลได้ชิมนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายพินิจสาลีอาจครับหรือว่าแจ็คครับก็วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากทีมงานของพี่ทิสิทธิ์นะครับเข้ามาเป็นวิทยากรนะครับร่วมในค่าย RAMASUN นะครับ วันนี้นะครับก็ผมมาให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกฝรั่งกิมจูครับแล้วก็การเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็มะเขือเทศเชอรี่นะครับแต่วันนี้ที่ค่ายครับก็ลงปลูกฝรั่งกิมจูไปนะครับประมาณจำนวน120ต้นครับ ก็ ให้เกร็ดความรู้เทคนิคในการปลูกแล้วก็รวมไปถึงการขยายพันธุ์นะครับไว้ในอนาคตนะครับประมาณแปลงนี้ประมาณอีก7เดือนครับได้ผลผลิตแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีระวงศ์บำราบนะครับหรือเบิ้ม เป็นวิทยากรมาให้ความรู้เรื่องการเพาะเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเพื่อลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์นะครับ ซึ่งตัวหนอนแมลงวันลายตัวนี้เป็นสัตว์ที่ไม่เป็นพาหะนำโรคนะครับ แล้วก็เป็นตัวกำจัดขยะอินทรีย์ในครัวเรือนต่างๆนะครับ แถม ยังเป็นตัวที่จะสร้างรายได้ทุกกระบวนการทุกโปรเซสในการผลิตนะครับ เพื่อให้กำลังพลเนี่ยได้เอาไปต่อยอดในการ ดำรงชีพหรือประกอบอาชีพในระยะเวลาต่อไปนะครับ หนอนตัวนี้มีโปรตีนถึง 56% นะครับ อันนี้เป็นหนอนตัวระยะ 10 วัน นะครับ ซึ่งสามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ได้เลย ซึ่งปกติแล้วเราซื้ออาหารสัตว์เนี่ยกิโลหนึ่งก็ 20-30 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้หนอนตัวเนี้ยซึ่งมีโปรตีน 42-56% เนี่ย ซึ่งโปรตีนมากกว่าอาหารสัตว์ที่เราซื้อในท้องตลาดอยู่แล้วเนี่ย เอาไปเลี้ยงสัตว์ได้เลย โดยที่หนอนตัวนี้เราได้ฟรี เพราะหนอนตัวนี้อาหารของหนอนก็คือเศษอาหารอินทรีย์ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เปลือก ทุเรียน เปลือกกล้วย เปลือก มะม่วงนะครับ ใช้ได้หมด ครับ หนอนตัวนี้ไม่เป็นพาหะนำโรคนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัยวิทย์ ทาสีดำนะครับ ชื่อเล่นว่าโยนะครับ พื้นเพนะครับ เป็นคน อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ไปประกอบอาชีพอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้มาเป็นวิทยากรการทำอ้อยคั้นน้ำครบวงจรนะครับ ก็เพื่อ ต่อยอดและเป็นอาชีพเสริม ของ ผู้เข้าอบรมนะครับ ต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวดวงสมรโสรเวชนะคะแพมนะคะ เป็น Young Smart Farmer ของอุดรนะคะ ปีที่ 62 ค่ะ วันนี้นะคะมีโอกาสได้เข้ามา เป็นวิทยากรนะคะ ให้ความรู้การแปรรูปนะคะ ก็จะมีแปรรูปสัตว์น้ำนะคะ แล้วก็จะมีการทำเครื่องดื่มค่ะ ก็คือไวน์แล้วก็ หมักบ่มดองค่ะ วัตถุประสงค์ที่มาในวันนี้นะคะ ก็คืออยากจะต่อยอดนะคะ ให้กับพลทหารนะคะ ที่เข้าประจำการหรือที่ปลดประจำการไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้มี รายได้เสริม หรืออาจจะเป็นอาชีพหลัก ซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยก็ทำอาชีพเกษตรกรมาก็ มาแปรรูปเนี่ยแหละค่ะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จค่ะ
วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้ามาให้ความรู้ น้องๆทหารในค่าย RAMASUN ซึ่ง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำนวัตกรรมการเกษตรเข้ามาสู่กำลังพลในค่าย RAMASUN ของเรานี่แหละครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นการเริ่มก้าวไปสู่ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับสำหรับกำลังพลที่อยู่ในค่ายนี้ก็จะได้นำความรู้ที่ทางทีมวิทยากรนะครับตั้งใจมามอบให้เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันและก็เอามาปรับใช้กับ ในพื้นที่ที่เรากำลังทำในโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนี่แหละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทาง ผู้พันนะครับและก็ทางค่าย RAMASUN ที่ให้โอกาสทางทีมงานนะเข้ามาเพื่อจัดการฝึกอบรมครั้งนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ